สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้นะคะ เราก็คาดหวังการเทรดเป็น sideway up ต่อเนื่องนะคะ ในกรอบ 1250 1275 นะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวในเชิงบวกที่เข้ามาตอนนี้ก็อาจจะมีทั้งภายนอกภายในนะคะ อย่างภายนอกเนี่ยประเด็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่เป็นที่กังวลว่าทรัมป์เนี่ยมีคำสั่งเรื่องของการยุติการเจรจาตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามีข่าวในเชิงบวกเข้ามากลบกระแสกันเล็กน้อยเพราะว่าทรัมป์เนี่ยมีการทวิตนะคะใน Twitter ล่าสุดนะคะบอกว่าเขาเนี่ยจะเร่งในเรื่องของการอนุมัติโครงการต่างๆเข้ามาช่วยเหลือประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัดฉีดเงิน 2.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐช่วยเหลือในกลุ่มอุตสาหกรรมการบินแล้วก็ 1.35 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะสำหรับธุรกิจรายย่อยนะคะรวมไปถึงการแจกเช็คเงินสดให้กับชาวอเมริกันคนละ 1,200 ดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะตรงนี้คือเหมือนกับเป็นมาตรการแจกเงินมาตรการกระตุ้นในระยะสั้นที่เข้ามาช่วยบรรเทาความกังวลของนักลงทุนที่มองไว้ว่าเรื่องของมาตรการ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่เนี่ยตกลงกันไม่ได้สักทีสำหรับในประเด็นของเรื่องวงเงินนะคะในส่วนของเดโมแครตกับริพับลิกันก็คือยังไม่เคาะออกมาสักทีหนึ่งแล้วก็ทรัมป์ก็ออกมา กลับลำ ว่าจะเร่งออกมาตรการตัวนี้เข้ามานะคะซึ่งก็น่าจะมีส่วนช่วยยก sentiment ได้บางส่วนรวมไปถึงในเรื่องของกรณีตัวโควิด -19 ด้วยนะคะที่อาการของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็ดีขึ้นเป็นลำดับนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในประเด็นนี้เรายังคิดว่าอาจจะต้องติดตามค่อนข้างจะต่อเนื่องนะคะด้วย เงื่อนไขของภาวะ ของตัวผู้นำสหรัฐนะคะที่เป็น คนที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยคิดว่าน่าจะยังคงต้องติดตามใกล้ชิดนะคะส่วนประเด็นในเรื่องของวัคซีนเนี่ยตัวทรัมป์เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเขาจะผลักดันเต็มที่นะคะว่าถ้าจะทำให้ได้เนี่ยก่อนตัว โอเคค่ะ ก็ในส่วนของ ตัววัคซีนนะคะว่าตัวประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยแน่นอนที่สุดว่าเขาคงจะ พยายามจะเร่งผลักดันให้วัคซีนออกมาให้ได้ก่อนการเลือกตั้งก็จะยิ่งดีนะคะเพราะว่าเป็นผลบวกต่อคะแนนเสียงของเขาในเรื่องของการเลือกตั้งแต่ว่าความเป็นไปได้เนี่ยทาง FDA เนี่ยก็บอกว่าก็อย่างน้อยที่สุดยังต้องใช้เวลาอีก2เดือนนับจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นเร็วที่สุดเนี่ยคิดว่าน่าจะเห็นได้ภายในสิ้นปีนะคะซึ่งถ้าจะมองเป็นผลบวกต่อชาวโลกแล้วเนี่ยภายในสิ้นปีก็ถือว่านับว่าเป็นข่าวในเชิงบวกเหมือนกันนะคะว่าภายในสิ้นปีนี้จะ สามารถมีความสำเร็จของวัคซีนที่ประกาศออกมาใช้ได้แล้วก็ในภายในสิ้นปี64เนี่ยเขาวางเป้าหมายเรื่องของการแจกจ่ายวัคซีนออกไป 2,000 ล้านโดสนะคะก็ คิดว่าประเด็นพัฒนาการของวัคซีนก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ นักลงทุนเนี่ยก็คาดหวังอยู่ในเชิงบวกอยู่นะคะส่วนปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าทุกอย่างก็คงจะมองไปเรื่องของมาตรการในการกระตุ้นการบริโภคแล้วก็ท่องเที่ยวนะคะที่ออกมาล่าสุดนะคะที่ทางสบส.มีการเคาะออกมาเมื่อวานนี้นะคะทั้งโครงการช็อปดีมีคืนแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันที่จะขยายเวลาออกไปนะคะเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ขยายออกไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปี 64 เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของช็อปดีมีคืนที่ออกมาใหม่เนี่ยเป็นมาตรการทางด้านภาษีนะคะมีการคืนภาษีสูงสุด 30,000 บาทต่อรายนะคะตรงนี้เป็นเป้าหมายในการกระตุ้นการบริโภคนะคะก็คงจะเป็นผู้มีรายได้ในระดับปานกลาง ขึ้นไปนะคะถึงปานกลางค่อนข้างสูงนะคะน่าจะทำให้มีการกลับมาบริโภคกันคึกคักมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่ม sector ที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็ดูน่าสนใจนะคะในเรื่องของการ spending ที่มีมูลค่าของการซื้อขายเนี่ย สูงขึ้นไปกว่าเดิมนะคะที่เป็นมาตรการแรกๆที่ออกมาช่วยในกลุ่มที่มีรายได้ในระดับล่างนะคะก็อย่างเช่นในส่วนของตัว commerce ทั้งหลายนะคะตัวหนึ่งที่เราเลือกเข้ามานะคะในวันนี้ที่อิงอยู่กับช็อปดีมีคืนด้วยนะคะ ก็คือจะเป็น JMart นะคะจริงๆ Home Pro ก็ได้ด้วยนะคะส่วนในส่วนของช็อปดีมีคืนวันนี้เราเลือก top pick ขึ้นมา2ตัวนะคะคือ JMart กับ Home Pro นะคะในส่วนของ JMart เองจริงต้องมีกระแสในเรื่องของ iPhone 12 เข้ามาช่วยหนุนเป็น Catalyst ในระยะสั้นด้วยเพราะว่า Apple เนี่ยจะเปิดตัว iPhone 12 เนี่ยในวันที่ 13 ตุลาคมนี้นะคะก็น่าจะมีความคึกคักขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะสำหรับตัว ร้านเรื่องของการขายยอดของการขายมือถือนะคะแล้วก็โครงการมาตรการช็อปดีมีคืนก็เป็นบวกด้วยนะคะรวมไปถึงตัวลูกเองนะคะสำหรับ JMT นะคะก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีงบการเงินที่ค่อนข้างโดดเด่นในไตรมาสที่3นะคะ NPL รายย่อยเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับสูงอยู่นะคะ Home Pro นะคะเป็นตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาในวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากตัวมาตรการช็อปดีมีคืนเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คาดการณ์ในส่วนของงบไตรมาสที่3เนี่ยก็จะดีขึ้นในเชิงของ Q on Q ด้วยเช่นกันนะคะ Portfolio Model ของเรานะคะยังคงตัว AP กับ STA เอาไว้ตามรอทำกำไรตามเป้าทำกำไรระยะสั้นที่มองเอาไว้นะคะส่วน Technical Pick วันนี้นะคะมี2ตัวคือ AOT กับตัวสวัสด์นะคะ
ค่ะมาต่อที่ซาบีน่านะคะทางฝ่ายก็คาดในส่วนของกำไรไตรมาส 3 นะคะจะอยู่ที่ 73 ล้านบาทนะคะเติบโต 45.2% Q on Q แล้วก็แต่ลดลง 37.2% Year on Year นะคะโดยกำไรที่เติบโต Q on Q นะคะก็คาดได้แรงหนุนจาก การผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะของรัฐบาลนะคะที่เริ่มมาตั้งแต่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะที่แม้อาจจะส่งผลให้ยอดขายจากช่องทางNon storytelling นะคะหรือเป็นช่องทางออนไลน์นะคะหดตัวลงนะคะแต่คาดทั้งหมดถูกชดเชยได้ด้วยยอดขายจากสาขานะคะที่มีสัดส่วนรายได้นะคะกว่า 70% นะคะกลับมาเปิดปกติได้นะคะก็จะชดเชยตรงส่วนของ SSR ที่หายไปนะคะโดยคาดในส่วนของ ช่องทางสาขานะคะจะเติบโต 30% Q on Q ค่ะขณะที่ยอดขายจาก OEM นะคะก็คาดยังทรงตัวได้ Q on Q นะคะจากคำสั่งซื้อจากต่างประเทศนะคะในส่วนของโซนยุโรปนะคะที่กลับมามีออเดอร์นะคะแล้วก็การรับจ้างผลิตหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะที่ยังคงมีอยู่นะคะทำให้รายได้จากการขายรวมจากทุกช่องทางนะคะคาดยังเพิ่มขึ้นนะคะ 12.1% Q on Q ค่ะ สำหรับไตรมาส 4 นะคะก็คาดผลดำเนินงานจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของบริษัทนะคะหลังได้แรงหนุนจาก High Season นะคะที่จะมีการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นยอดขายนะคะทั้งจากทางสาขาของซาบีน่าเองแล้วก็ในส่วนของตัวช่องทาง NSR นะคะโดยเฉพาะในส่วนของช่วงเวลา ที่มีการโปรโมทดังๆนะคะจะเป็น10เดือน10 11เดือน11และ12เดือน12นะคะรวมถึงในส่วนของมาตรการภาษีล่าสุดนะคะที่ทางซาบีน่าเองก็ได้รับอานิสงส์ด้วยนะคะจากช็อปดีมีคืนนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะถึงแม้ทางฝ่ายนะคะจะยังคงมุมมองบวกนะคะแต่ด้วยราคาหุ้นที่มีการปรับตัวขึ้นมานะคะก็คาดสะท้อนปัจจัยบวกไปบางส่วนแล้วนะคะทางฝ่ายก็ณเบื้องต้นทางฝ่ายก็ปรับลดคำแนะนำนะคะเป็นทยอยซื้อนะคะจากเดิมซื้อโดยคงราคาในส่วนของปีพื้นฐานปี64อยู่ที่ 22.40 บาทค่ะ
วันนี้มีหุ้นใหม่มาเข้าซื้อขายวันนี้นะครับเป็นตัวศิลกรนะครับตัวย่อ SK นะครับ ธุรกิจนะครับประกอบด้วย ข้อ1นะครับผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์คอนกรีตอัดแรงต่างๆ 2 ให้บริการรับเหมาก่อสร้างโยธาสายส่ง สายจำหน่ายไฟฟ้านะครับผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าคอนกรีตนะครับอัดแรงแล้วก็ผลิตภัณฑ์คอนกรีตที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เสาตอหม้อไฟฟ้าคอนกรีตอัดแรงนะครับแล้วก็เสาคอนกรีตอัดแรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับ IPO นะครับทั้งหมดก็ประมาณ115ล้านหุ้นที่ราคา80สตางค์เข้าซื้อขายในตลาด MAI เงินที่ได้จะไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนสำหรับการดำเนินงานรับรองแผนการขยายงาน67ล้านบาทนะครับลงทุนเครื่องจักรอุปกรณ์และสายส่งรถขนส่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการขนส่งนะครับ และสภาพแวดล้อมในการทำงาน20ล้านนะครับผลประกอบการ ในปี62เพิ่มขึ้น รายได้นะครับเพิ่มขึ้น637ล้านบาทเป็น677จากแรงหนุนธุรกิจรับเหมา สายส่งนะครับและจำหน่าย ไฟ สายไฟฟ้านะครับรวมถึงการคุมต้นทุนที่ดีนะครับกำไรก็เลยเพิ่มขึ้นจาก29ล้านเป็น50ล้านครึ่งแรกปีนี้กำไรลดลงนะครับจากผลกระทบโควิดทำให้การส่งมอบสินค้าการส่งมอบงานการประมูลล่าช้าอัตรากำไรขั้นต้นนะครับจากการรับเหมาก่อสร้างลดลงนะครับเนื่องจากมีต้นทุนงานก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จากการแก้ไขงานโครงการที่ส่งมอบไปแล้วปี 62 ความเสี่ยงการดำเนินงานภาวะเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงภาครัฐนะครับนโยบายภาครัฐการประมาณต้นทุนนะครับที่ไม่เพียงพอต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาวัตถุดิบนะครับจึง ขาดแคลนหรือว่าปัญหาขาดแคลนแรงงานนะครับดูจาก Market Consensus ราคาพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ1บาทถึง1บาท9สตางค์นะครับ
ครับในส่วนของราคาทองคำนะครับก็เมื่อวานนี้หลังจากที่ทางคุณทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาพูดว่าจะกลับมา ตัวส่งเสริมตัวมาตรการกระตุ้นอีกครั้งเนี่ยราคาในช่วงกลางวันเมื่อวานนี้ก็ดีขึ้นมานะครับไปทดสอบใกล้ๆแถวแนวต้าน 1895 นะครับแต่ว่าก็มีแรงขายเข้ามาในช่วงเมื่อวานนี้ช่วงเย็นในการเทรดก็มีแรงขายเข้ามาอีกครั้งนะครับทำให้ทองคำเนี่ยก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับก็ ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรโดนขายลงมาแถวๆ1870นะครับซึ่งก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าเหมือนแบบตอนนี้แม้ว่าทางทรัมป์จะออกมาบอกว่า เขาจะเร่งผลักดันตัวมาตรการเพื่อเข้าช่วยเหลือทั้งภาคการบริโภคของประชาชนนะครับแล้วก็ทั้งภาคธุรกิจภาคสายการบินเนี่ยแต่ว่าในปัจจัยต่างๆเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับว่าเราคงต้องรอติดตามอีกครั้งมันเป็นความไม่แน่นอนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแต่ว่าตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ก็ตอบรับในเชิงบวกนะครับทั้งฝั่งของหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ตอบรับในเชิงบวกมีเม็ดเงินไหลจากบอนด์ยิวออกไปเข้าในส่วนของตัวตลาดหุ้นแล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะครับส่วนทองคำเมื่อวานนี้ทาง SPDR เนี่ยก็ยังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาช่วยหนุนนะครับแต่ก็ไม่มีแรงขายเช่นเดียวกัน นะครับโดย ในส่วนของมุมมองทองคำวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าตัวปัจจัยที่เป็นในส่วนของตัวมาตรการเนี่ยก็ยังคงเป็นแรงหนุนได้ในระยะสั้นต่อไปนะครับแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยอาจ จะหนุนให้ขึ้นไปได้ไม่ไกลมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในวันนี้จะมีการประกาศในส่วนของตัวผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับซึ่งครั้งนี้ก็ยังคงคาดหวังว่าจะออกมาดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ครั้งนี้น่าจะออกมาลดลงอยู่ที่ 820,000 รายนะครับแต่ครั้งก่อนหน้าเป็น 837,000 รายซึ่งตัวเลขนี้ก็เป็นตัวเลขสำคัญครับที่คนก็จับตามองว่าถ้าเกิดออกมาดีขึ้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะหนุนให้ดอลลาร์นี่แข็งขึ้นมาได้นะครับทองคำอาจจะเผชิญแรงขายได้ นะครับโดยวันนี้เนี่ยเราก็มองว่าทองคำน่าจะแกว่งตัวอยู่นะครับแล้วก็มีโอกาสอาจจะขึ้นมาทดสอบแนวต้านที่ 1,900 ได้นะครับแต่ว่าทางฝ่ายก็มองว่าอาจจะยังไปได้ไม่ไกลนะครับโดยกรอบ trading วันนี้นะครับสำหรับตัว GOZ20 เนี่ยเราให้เป็น trading ที่ 1880 ถึง 1905 นะครับเก็งกำไรในกรอบไปก่อนนะครับเฝ้ารอความชัดเจนต่อไปครับ สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ